ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ TwoToneTalk ดำเนินรายการโดย พลอยศรีสุโร และตปากรพุทธเกต ควบคุมการผลิตโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยศรีสุโรค่ะ
สวัสดีครับตบกรเพื่อเกตครับ
พบกับเราสองคนนะคะ ในรายการ TwoToneTalk ค่ะ
ใช่
ใส่หน้ากาก
เกาแขนก็แกแกอยู่
<laughs> เมื่อกี้เกิดอาการจะจามและจะไอพร้อมกัน
จริงเราเลยสัปดาห์สงกรานต์มาแล้วเนาะ
นิดนึง
เออแต่จริงๆใน
แต่ก็อยู่ยังอยู่ในช่วง
ช่วงสง
เขาเรียกอะไร holiday
ปลาย
อ่า
ทิ้งท้าย after แล้วกัน
อ่า
เออไม่รู้เหมือนกันคือรอบนี้ตามประกาศณปัจจุบันอันนี้
เขาให้
เราเราอัดเอากัดอัดก่อนที่จะมีวันสงกรานต์เนาะ
ล่วงหน้าอ่า
ก็เข้าใจว่าเห็นเห็นสื่อบางเจ้าบอกว่าเล่นน้ำได้
อืม
แต่ต้องใส่แมส
อืม
เล่นน้ำใส่แมสเล่นไง
ยังไง
มันจะไม่มันจะไม่เปียกไม่ไม่เละไม่เชะกันเหรออะไรก็ไม่รู้นะก็ก็ไม่รู้กันก็ลองดูแล้วกันว่าช่วง
แม่แม่ก็เปียกสิ
วันนี้วันที่วันที่สิบหกที่ออกอากาศนะก็
อืม
ไม่รู้คุณผู้ฟังบางคนก็อาจจะได้ไปเล่นบางคนอาจจะไม่ได้เล่นยังไงก็
อืม
เช็คสุขภาพระวังสุขภาพหน่อยแล้วกันนะ
ค่ะ
แต่ช่วงหลังสงกรานต์มันก็เป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสจะได้เจอกันเยอะเนาะก็ไม่รู้กันว่าหลังจากจุดนี้ไป
จะเกิดอะไรขึ้น
<laughs> มัน
ก็โอเคแล้วก็รับได้หมดละ
มันจะกลับมาตรงไหนยังไงอีกไหม
เพราะว่าก็ทุกวันนี้ก็นั่งรออยู่
เนี่ย <laughs> รอสองขีด
<laughs> จริง
ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น
รอว่าเมื่อไหร่จะถึงคราวของเรา
แต่ก็สุดยอดนะถ้าถ้าเราไม่เคยเป็นเนี่ย
เพราะตอนนี้มาตอนนี้ล้อมป้อมมาเรื่อยๆแล้วนะ
ไม่น่าเชื่อนะ
เออ เชื่อหรือไม่
สองสามปีเนี่ยไม่ไม่ยังไม่เคยเป็นเนี่ยมันไม่น่าใช่ไง
เออ มัน มันควรต้องเป็นแล้วนะ
มัน มันควรเออมันควรจะเป็นมันมันควรต้องเป็นสักครั้งอ่ะ
คือถ้า ถ้าไม่เป็นสงสัยได้เลยว่ามีเพื่อนไหม
เออ
ใช่ป่ะ ออกไปไหนหรือเปล่า
<laughs> เจอใครหรือเปล่า
คือแบบเออ ได้เจอใครบ้างไหม อยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ย เป็นโรคอะไรไหมที่แบบ
ต่อให้เจอต่อให้อยู่คนเดียวนะมัน
ก็ยังเป็นเลยนะบางคนอ่ะ
เออมันไปจับประตงประตูไปถูไปนู่นไปนี่ไงมันก็ยังมีโอกาสเป็นได้เลยแบบไม่รู้สาเหตุอ่ะ
อ่า อ่า อืม อืม
ก็เลยสงสัยตัวเองกันว่า
ถ้าไม่เป็นอ่ะอาจจะอะไรผิดปกติ
จริงเหรอ เออเราเราไม่เป็นหรือเราไม่ได้ตรวจวะ
<laughs>
<laughs> เอาก็หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่หวังว่านางสงกรานต์เนี่ยจะช่วยเหลือเราได้นะ
ไหนว่าไงนางสง
ทวนนิดนึงแล้วกันนะเป็นเขาเรียกอะไรเป็น
อ่าทวน ประเพณี
เออเป็นจริยวัตรไม่ใช่จริยวัตรสิ่งที่เราปฏิบัติกันทุกปี
อ่า
ว่าเราจะกล่าวถึงนางสงกรานต์นางสงกรานต์เอ่อรอบนี้นะครับชื่อว่าชื่ออะไร
เอ้า
กิรินีเทวีนี่มาแบบเฟี้ยวมากยืนบนหลังช้างมาเลยเพราะว่ามาตอนเช้า
อ่า อ่า เมื่อยไหมเนี่ย
น่าจะแหละ
ทรงตัวเก่งนะ
เขาก็ตามที่เราเคยบอกไปว่าถ้ามาเช้าจะยืนมาตื่นแล้วไง
อ่า อ่า
ลืมตาสว่างเลย
แล้วถ้ามา
ถ้ามา
เย็นๆหน่อยจะเริ่มนั่งละ
เย็นๆจะนั่ง อ่าถ้าถ้าเป็นค่ำๆจะจะจะนอนแต่ตายังลืมอยู่ถ้าดึกๆนอนหลับเลย
เริ่มเลื้อย
เอามาทรมานแท้ๆแต่วันนี้วันนี้มาแบบร่างกายใจพร้อมกายพร้อม
อืม
ยืนหลังช้างมาเลย
อา
อย่างเฟี้ยวมือมือหนึ่งถือปืนมือหนึ่งถือถือขวานเอ้ย
โหดมาก
<laughs> ถืออะไรนะถืออารมณ์ประมาณเหมือนขอ
อา
ไม่เคยมีนางสงกรานต์ที่มาแบบถือพวงมาลัย <laughs> ถือพาน
ไม่มี
ถือแบบกระเป๋าโชคดีก็ได้ไม่มี
อืม
มากันทีแบบมีแต่อาวุธครบมือเป็นโรคอะไรกันก็ไม่รู้คือจริงๆนางสงกรานต์นี้เราเคยเล่าไปคือเป็นเรื่องของการมามาถือพานพ่อศีรษะพ่อ
อืม
มาบูชา
ค่ะ
แต่นางมาแบบอาวุธครบมือ
อา
ก็ไม่รู้บูชาแบบไหนนะ
อืม <chuckles>
เอา จริงๆส่วนเรื่องฝนจะตกกี่หาในโลกไหนเนี่ย
อืม
หาอ่านเอา
ค่ะ
คงไม่ต้องลงดีเทลแค่พูดถึงเฉยๆ
<chuckles>
เผื่อเผื่อว่ายังไงนะครับเผื่อจะไปออกข้อสอบอะไรกันนะชื่อกิรินีเทวีอ่าประมาณนี้แล้วกันยืนมาบนหลังช้างช้างแบบยืนเซ็งๆเลยนั่งก็ได้จะมาเหยียบให้มันเจ็บทำไมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับซึ่งวันนี้ที่จะพูดกันไม่ได้เกี่ยวข้องกับนางสงกรานต์เราจะพูดเรื่องความฝัน
อืม อา
คุณพลอยเคยมีความฝันไหม
โอ้ ก็ต้องมีสิ ต้องมีทุกคน
ฝันอยากเป็นอะไรตอนเป็นเด็กอะ
ไม่ใช่ฝันอย่างงั้น หมายถึงนอนฝันเหรอ?
จริงๆก็จริงๆก็จะโยงเข้าไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าไม่เกี่ยวหรอกคือมันมันก็พูดเรื่องเวลาหลับแล้วฝันนั่นแหละ
อ๋อเหรอโถ เวลาหลับแล้วฝันน่ะมีเยอะแยะไป แล้วแต่
หลังๆเนี่ยพอจะจำได้ไหมว่าฝันถึงเรื่องอะไรเยอะสุด
อุ๊ย จำไม่ได้หรอก
จริงเหรอ
อืม
ฝันฝันบ่อยไหม
ล่าสุด ไม่ ไม่บ่อยไม่ค่อย
ไม่ เออเคยถามมาแล้วว่าคุณพลอยว่าไม่ค่อยไม่ค่อยฝันเป็นคนไม่ค่อยฝัน
อืมอืม ยกเว้นว่าอาจจะแบบว่ามีอยู่ในช่วงกังวล หรืออะไรอย่างงี้แหละมั้ง อาจจะแบบมี
อืม
หรือในช่วงเหงา ๆ อะไรเงี้ย
<laughs> ชงมาเงี้ยเข้าเลย
<laughs> โยง โยงเข้าไหมอะโยงเข้า
เข้าเลย วันนี้ก็พูดเรื่องกันว่าความฝันที่ไปมีอะไรกับใครสักคนหนึ่ง
แน่
ค่อนข้างจะสิบแปดบวกแต่ก็ไม่ต้องสิบแปดก็ได้จริงๆมันก็เป็นเรื่อง
ถึง อา ธรรมชาติ
ปกติธรรมชาติ
อา
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเด็กๆเนี่ยจะมีความฝันแบบนี้เปล่าหมายถึงว่าตอนเป็นเด็กอะ
อ๋อ
เราก็นึกไม่ออก
เออ อาจจะดูหนังโป๊มาก
ไม่เคยอาจจะไม่พอมันไม่มีประสบ
หนัง ดูหนัง แฟนทาซี คนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ไง
เรียกอะไร
จะรู้ได้ไง
มันไม่ได้ไม่มีประสบการณ์เสริมอย่างเช่นแบบไม่เคยเห็นสื่อไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยมันอาจจะนึกภาพไม่ออก
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเออเคยเห็นหรือว่าเคยมีประสบการณ์อะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีผูกพันในความฝันได้เนาะอันนี้ก็เป็นคอนเทนต์น่าสนใจหมายถึงว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดกันว่าเราเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าเบาสมองนะ
อืม
อันนี้เป็นคอนเทนต์แบบยกสมองออกไปเลย
<chuckles>
แต่เห็นว่ามันน่าสนใจดีนะหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราบังเอิญเราไปฝันอย่างเงี้ยมันจะมันจะหมายความว่ายังไงมันจะหมายความว่าเราเป็นพวกหมกมุ่นทางเพศหรือเปล่า
ไม่สิไม่แน่
เป็นคนที่แบบว่าถึงที่สุดแล้วอะ
ต้อง ต้องเฉพาะเรื่องนี้ด้วยใช่ไหม เฉพาะเรื่องที่ว่า
ใช่ใช่
อืม ไป
ไปมีเพศสัมพันธ์อะไรกับใครสักคนหนึ่ง
มีเพศสัมพันธ์ อา
อ่าอันนี้ก็เป็นคอนเทนต์นะครับของทางกระปุก ดอท คอม นะครับบอกว่าฝันว่ามีอะไรกับแฟนคนอื่นหมกมุ่นไปไหมหรือเพราะปมในใจให้จิตวิทยาทำนายกันจริงๆก็ไม่ถึงขนาดว่าเป็นการทำนายฝันนะแต่หมายถึงว่าเอาแนวแนวทางแนวคิดทางจิตวิทยามาแปลความฝันนี้ดูว่ามันน่าจะหมายความว่ายังไงนะครับ
อา อืม อา ค่ะ
ไม่บางคนอาจจะมีความฝันว่าจะจะบอกมีความฝันก็ไม่เชิง ฝันบ่อยๆว่ามีเพศสัมพันธ์กับ
คนนั้นคนนี้
แฟน หรือคนอื่นเออบ่อยๆ
ฝันว่ามีเพศสัมพันธ์กับแฟน
นะ เออแปลกไหม
เออ เออ
ทั้งที่นอนอยู่ข้างๆกันอ่ะ มีความหมายนะมันมีความความแปลเดี๋ยวลองลองว่ากันดูเขาบอกว่าเป็นเพราะใจเราฝักใฝ่เรื่องเรื่องใต้หรือเปล่าหรือจริงๆแล้วเรายังมีปัญหาที่เรายังแก้ไม่ตก
อื
เหมือนที่คุณพลอยบอกว่ามีความกังวลอะไรบางอย่าง
ม อา
นะครับเพราะงั้นลองมาดูกันว่าเอ่อสิ่งเหล่านี้มันมีความหมายอะไรนะลองคุณผู้ฟังลองคิดตามหรือว่าลองลองนึกว่าตัวเองเคยฝันหรือเปล่านะครับทำไมถึงฝันว่ามีเพศสัมพันธ์เป็นเพราะอะไรถึงฝันว่ามีเซ็ก
อา อา
คุณพลอยเคยฝันว่าอันนี้ถามไม่เฉยมัน
ก็ต้องตอบ on air สินะคิดว่าเคยนะ
มันดู มันดูเป็น
จะ
sexual harassment ไหมไม่นะ
ไม่ ไม่ ไม่รู้
แต่น่าจะเคยมีใช่ไหมน่าจะเคยฝัน
คิดว่าครั้งหนึ่งอายุก็ปูนนี้แล้วอะ อายุก็
<laughs>
เนี่ยครึ่งร้อยจะครึ่งร้อยแล้วเนี่ย
อ่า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 เออ
จะบอกบอก innocent อ๋อไม่เคยอะค่ะ
ไม่แต่ไม่รู้ไงไม่รู้ว่ามันแต่ผู้หญิงเขาจะมีหรือเปล่าแต่อย่างผู้ชายเนี่ยมันเป็นมันเป็นเพศที่ฮอร์โมนมัน
อ้าว ผู้หญิงก็ฮอร์โมนพลุ่งพล่าน แหมต่างกันตรงไหนจ๊ะ
เออเข้าใจแต่หมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้ามองในแง่บทบาทนะ
ใช่ไหมอา อ๋ออ้าวบท <laughs>
บทบาทของเพศชายมันคือเพศที่สืบพันธุ์อ่ะ
แอ็กทิฟ
เออมันต้องไปสืบพันธุ์
ผู้หญิงก็แอ็กทิฟ
เรื่อย
ผู้หญิงก็สืบพันธุ์ไหมล่ะ
ๆผู้หญิงก็คงมีรอบอยู่แล้วใช่ไหมรอบเดือนใช่ไหมที่แบบ
อาไอ้รอบเดือนน่ะมีอยู่
ไข่พร้อมจะผสมอะไรเงี้ย
อา แต่ผู้ชายเนี่ยไม่มีรอบไง
มัน
พร้อมผสม
อ่า
<chuckles> ทุกเมื่อ
พร้อมทุกวันเลยพับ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 อย่างเงี้ยลืมตาขึ้นมาก็สตาร์ทแล้วก็วุ่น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 อย่างเงี้ยแหละ
อยากให้เห็นภาพ <chuckles> ใน ในรายการนี้จริงๆอา
พร้อมจะไปสตาร์ทกับทุกคนเลยเขาบอกว่าเออบอกว่าไอ้ไอ้การฝันถึงเรื่องเซ็กเรื่องเรื่องเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยนะครับบอกว่าเป็นจริงๆแล้วมันเป็นความฝันที่คนฝันถึงเยอะมากติดอันดับหนึ่งในห้าเลย
เหรอ? อัยยะ
เป็น top five เลย
แสดงว่าปกติสิ
แต่ก็ก็คือคนปกติทั่วไปก็ก็ก็ฝันอย่างนี้เหมือนกัน
เออ ค่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะเอ่อมีมีความรู้สึกผูกพันหรือมีอะไรบางอย่างที่เป็นความที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะอยากจะเป็นอย่างนั้นอยากจะได้แบบนั้นอะไรเงี้ย
อื ม
อืมก็ก็เป็นความปรารถนาอะไรบางอย่างแต่ว่าการนำเสนอภาพมามันอาจจะกลายเป็นกลายเป็นภาพออกไปนะครับก็ไม่เป็นไรเรื่องพวกนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ได้อธิบายว่าเราเป็นคนหมกมุ่นหรือว่าเราเป็นคนลามกจกเปรต
อืม อา
วันวันวุ่นแต่เรื่องนี้อะไรเงี้ยมัน
อาไม่ใช่
เออมันมีความต้องการอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่นั้นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ไอการว่าฝันว่ามีอะไรกับแฟนหรือคนแปลกหน้าเนี่ยมันทำนายอย่างไรได้บ้าง
เออน่าสนใจตรงนี้
นะครับ แบบที่หนึ่ง
มีวิธีทำนายหลายแบบด้วย
อ่ะ มีอันนี้จะไม่ใช่ว่าพี่ทำนายหรอกหมายถึงว่าเคสแล้วกัน
วิธีคิด
ถ้าเราฝันว่ามีอะไรกับแฟน
อา แฟนเราเองนะ
ไม่รู้จะมีใครเคยฝันไหมแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าผมไม่เคยนะ
อา จำไม่ได้
หมายถึงว่าตอนที่มีแฟนอะ
เพราะตอนนี้ไม่มีแฟนเย้
เอ้ ย
<laughs>
หมายถึงว่าตอนที่มีแฟนเนี่ยไม่ไม่เคยฝันว่ามีอะไรกับแฟนตัวเอง
เออ
ณช่วงนั้น
อาๆ
เออแต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดถ้าเกิดมีเนาะแต่เมื่อกี้ที่คุณพลอยถามว่าฝันว่ามีแฟนกับแฟนกับมีอะไรกับแฟนตัวเองนะเออเขาบอกว่าเอ่อถ้าในเคสอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นไปว่าเอ่อ
อา
ถ้าถ้าถ้าฝันมีแต่แฟนในกรณีที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ฝันว่ามีอะไรกับแฟนบ่อยๆอาจจะหมายถึงว่าคุณกำลังไม่พอใจเรื่องบนเตียง
อื
ในชีวิตจริง
มก็เลยไปทดแทนใน การฝันเออ
เออมันอาจจะเป็นความกดดันอะไรบางอย่างที่แบบ มันไม่คลิกกันมันไม่มันไม่จบได้สวยอะไรอย่างเงี้ย
อา อะไรได้อา
เออมันก็เลยกลายเป็น
ไม่ไปด้วยกัน
มันก็เลยกลายเป็นเออทรงๆแบบนั้น ไม่รอกันเลยอะไรเงี้ยเออทรงก็เลยว่าไปถูกระบายออกในจินตนาการ
เออ ในฝันแทน
นะครับเป็นเป็นเหมือนกับการสร้างความสุขเพียงลำพังอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มีอะไรกันนี่อีกเคสนึงนะ
อา อา ก็เป็นแฟนเฉ
มีแฟนแล้วแต่ยังไม่เคยมีอะไรกัน
อา อา
อันเนี้ย <laughs> คือเป็นความคาดหวังเลยอะว่า
<laughs> อันเนี้ยคิดอะไรไม่ได้เลย อย่างอื่นเลยค่ะ
วันนี้แหละเป็นวันสงกรานต์
<laughs>
<laughs> หรือไม่ก็เจอกันว่าไอ้วันเลนไทน์วันเลนไทน์ นั่นแหละให้ของขวัญกันอย่างเดียวเนี่ยทรงมันเป็นแบบนั้นอันนี้คือลักษณะแบบว่าอัดอั้นแล้วล่ะ
อา
เออก็อาจจะมีความรู้สึกลึกๆในใจ
อา
แต่จริงๆก็ถ้าแล้วเขาเรียกอะไรรักษาระยะห่างไม่ทิ้งสุขก่อนห่ามได้
อืม
ก็ดีนะครับแต่ช่วงนี้
อา เดี๋ยวไปฝันก่อน
เออขอพักไปฝันแป๊บหนึ่ง
<chuckles> เดี๋ยวกลับมาใหม่ค่ะ
ครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม อาร์ เอ็ม ยู ที ที Moving Towards Innovative University.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของความฝันค่ะ
อ๋อไปฝันมาแล้วสบายตัว
<laughs> ฝัน เดี๋ยว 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 <chuckles>
ไปฝันล้างหน้ามาแล้วไงเออ
อ๋อ นะ
ก็เลยสบายตัว
วันนี้คุณตามาชวนพูดเรื่องความฝัน
เออ
ไม่ใช่ความฝันทั่วทั่วไปด้วยนะ เป็นความฝันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ
เออ
เพศสัมพันธ์
เพศสัมพันธ์
อา
แต่ก็นั่นแหละถ้าเกิดมันมี
ไม่น่าเชื่อว่าหัวข้อนี้สามารถที่จะมาพูดคุยได้ อา
พูดได้ดิมันต้องพูดได้คนเรามันมีฝันอยู่แล้วทุกคนมีความฝัน
อา นะ
อย่าทุกคนบินได้ <laughs> อันที่สองนะฮะฝันว่ามีอะไรกับแฟนเก่า
อา
นี่อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะเคยมีนะผมก็ คิดว่าเคยมีนะ คือคือมันแบบว่ามันความรู้สึกว่าเหมือนกลับไปคบกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ ในฝัน ในฝัน
ในฝัน
ก็ระลึก เขาเรียกอะไร หวนระลึกถึงเขา
ไอ้ไอ้หวนเนี่ยมันหวนยากนะ
<chuckles> พูด
หวน
พูดยาก พูดสิ
หวนไง
หวน <chuckles>
ก็หวน
หวนระลึกถึงเขา
เออ
อา
ผมว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นเรื่องการอย่างที่คุณบอยบอกเลยเป็นการเผลอไปคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
อาก็มีบ้าง
หรือแบบ มีอะไรที่เชื่อมโยงถึงแฟนเก่าได้แล้วก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะตอนนี้เป็นยังไงเนอะอะไรอย่างเงี้ยตอนนอนก็เลยเอาเอามาฝันประมาณนี้ก็คืออยาก
อา
มันอาจจะไม่ถึงขนาดว่าเอ่ออยากจะกลับไปคบกันแต่เป็นแบบประมาณว่าแค่อยากรู้จักอยากรู้ข่าวคราวอะไรประมาณอย่างนี้นะครับมันมันไม่ได้แปลว่าเรายังทวินหาหรือยังเสน่หาอะไรขนาดนั้น
อา อา ข่าวข่าวคราวเงียบหายไป สองสาม ปี
เอ้ยนึกว่าไปได้ดีบ้าบอคอแตก
<laughs>
อันที่สามคือฝันว่ามีอะไรกับเพื่อน
อุ๊ย <laughs>
อันนี้
นึกก่อน
เออพยายามนึกอยู่เหมือนกันว่ามีไหมแต่คิดว่าไม่มีนะไม่ไม่น่าจะมี
<laughs> เออตลกดีอะ
เขา
เออ อันนี้นะไม่น่า
บอกว่าอันเนี้ยถ้าถ้าบอกว่าฝันว่าว่า
แอบชอบเพื่อนหรือเปล่า?
ว่าได้นอน เอ่อมีเพศสัมพันธ์กับเพื่อนเนี่ยนะครับ
อา
บอกว่าเอ่อ จะมีลักษณะของการที่ว่าเพื่อนคนนั้นอ่ะมันอ่ะเขาอาจจะห่างเหินกับเราไป
เราก็เลยคิดถึงเขา
อารมณ์คล้ายๆกันอารมณ์คล้ายๆกันมันไม่ได้
อาเหมือนกับแฟนเก่า
ไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันนานแล้วอะไรเงี้ยคือบางทีความฝันมันมันก็มันก็ตอบยากคือมันคงไม่ใช่หน้าเดิมๆตั้งแต่ต้นจนจบอะ นึกออกไหมเวลาเราฝันอะ บางทีมันเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ตอนท้ายมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันบอกว่าไอ้นี่มันใคร
อ๋อนี่ไง เออ
เออใครสักคนที่เอ้าเหรอทั้งเรื่องที่ผ่านมาคือมันเหรอ
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือบางทีมันก็จะมาแถมตอนท้ายแค่นั้นเอง
ยกเว้นว่าขึ้นตั้งแต่ตอนต้นนะ
โอ้ไม่ค่อยมีหรอก
ของแบบว่ามาตั้งแต่ต้นเลย แต่ตอนจบอะไม่รู้ใคร
เออเหรอเออก็อาจจะเป็นได้
อา ดิฉันเป็น เคยเป็นอย่างนั้น หมายถึงว่า โอเคล่ะ ฝันถึงคนเนี้ย คสมมุติเนาะ
เออแต่ตอนท้ายหน้าไม่ใช่ละ
แต่ตอน แล้วปลาย ๆ ทางแบบเรื่องเละเทะแล้วอะ แบบงง อะไรอย่างเงี้ย จับต้นชนปลายไม่ถูก แต่รู้ว่าฝันถึงถึงคนนี้เออ
เออ เริ่มต้นเป็นใคร อ่า เดินขึ้นต้นเป็นมาริซ้อนแต่ไปอ่อนมาริลา
เห็นไหม
ก็ว่าไป อันที่สี่นะฮะฝันว่ามีอะไรกับชู้ ในฝันนะไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวๆ ๆ <laughs>
ไม่ใช่ไปฝันว่าฉันอยากจะมีอะไรกับชู้อย่างนี้นะ
ปิ แปลว่ามีชู้แล้ว งี้
ยังไม่มีหมายถึงว่าเออ คือเหมือนในฝันนะมันมันมัน เรียกว่าอะไรมันเซตเรื่องขึ้นมาว่าคนนี้คือชู้ของเรา
อ๋อแต่เรายังแต่เรายังไม่มี
เหมือนเรารู้ตัวว่าเรามีแฟนอยู่แต่เราไปมีคนอื่น
อาโอ้ซับซ้อนจัง
อะไรประมาณอย่างนี้ ซับซ้อนหรือ
เออ
หรือฝันว่าเห็นแฟนเราไปมีอะไรคนอื่น
โอ้
นี่สุดยอด
เป็นไง
ทั้งสองมุมบอกว่าถ้าฝันแบบนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่เอ่อใน เอ่อความฝันเรานี่มันจะอธิบายได้ว่าชีปัญหาชีวิตที่ชีวิตคู่นะที่คุณกำลังประสบปัญหาอยู่เนี่ยก็คืออาจจะรู้สึกไม่มั่นคงไม่เอ่อไม่ค่อยแน่ชัดว่าความรักตอนนี้สถานะเป็นแบบไหนเกิดความกังวลจนเก็บเอาไปฝัน
อา
หนีไหมเนี่ย
ก็เป็นไปได้
หัวเราะคิกๆนี่แปลว่าอะไร <laughs> เอ่อซึ่งทางที่ดีควรเปิดอกคุยกันนะครับกับกับคนของเรานั่นแหละนะจริงๆจริงๆก็มุมหนึ่งนะถ้าฝันไปก่อนนะ
อา อา
แล้วอยู่ก็ไปเธอ
<chuckles> เธอมีชู้หรือเปล่า?
ฉันรู้นะว่าเธอเป็นยังไง คือฝันไง
เออคิดไปเอง
ฝัน เอออันนี้คือฝันแยกให้ออกด้วย ก็ต้องดูเนาะต้องต้องคุยกันดีๆเอาประมาณนี้แล้วกันถ้าถ้ามันมีถ้ามันมีมูลหรือมันมีประเด็นก็คุยกัน
อา
นะครับอันนี้ก็ตัวตัวฝันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออจิตใจเราเริ่มเริ่มไม่ไม่มั่นคงแล้วนะครับ
อืม
อันที่ห้าว่าฝันว่ามีอะไรกับคนอื่นหรือคนแปลกหน้า
ไอ้หยา
อันนี้เป็นแนวแบบว่าไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ
นี่ เพลงมา
เออถ้าในฝันเนี่ยบอกว่าคู่นอนของตัวเองเป็นใครก็ไม่รู้ ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะครับหรือว่ามองเห็นหน้าไม่ชัด
เบลอ ๆ <laughs> ใส่
อ่า ทรงนี้ก็มีนะ
ใส่หน้ากากไม่รู้เป็นใคร
ทรง เออ
สัมผัสจับต้องไม่ได้
แต่แต่อย่างที่บอกมัน
แต่รู้แหละว่ามีหมายถึง
มันจะรู้สึกว่าเอ้ยมันดีจังเลยคนเนี้ยแต่
อา แต่ไม่รู้ใคร
ใครไม่รู้ จำหน้าไม่ได้ด้วยมันเลือนๆยังไงไม่รู้นะพอตื่นมาจำไม่ได้อะไรเงี้ยนะเขาบอกว่าทั้งหมดนี้อ่าเขาบอกว่าคนที่คุณนอนด้วยในฝันนั้นน่ะ
เออ
จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นตัวคุณเอง
โอ้
ความหมายคือเป็นเป็นตัวคุณเองในบุคลิกที่คุณอยากเป็น
อาแล้วไม่ได้เป็นไง
อ่าอยากจะ ใช่อยากจะเป็นคนแบบนั้นอยากจะเป็นคนที่
อา
คือคือเป็นว่าเหมือนกับสิ่งที่เราปรารถนาอยากจะเป็นแบบเนี้ย
อืม
อยากจะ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 ให้ตัวเองเป็นคนแบบเนี้ย
อืม
นะก็อาจจะเป็นอย่างนั้นจนเราเอามาคิดไปเองว่ากลายไปเป็นคู่นอนของเราหรือแบบ เอ่อในแง่ที่แบบเราอยากจะมี อยากจะอยากจะมีคู่ชีวิตเป็นคนแบบนี้
อืม
อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อหกบอกว่าฝันว่ามีอะไรกับคนดัง
อา
มีชื่อเสียง
อืม
เคยมีไหม
อืม ยัง
ผมว่าผมเคย
<laughs>
<laughs> เออผมว่าผมเคยผมเคย
ใคร
วงระดับโลกเลย
อ๋อ
<laughs> เออจริงจริงจำได้เลยว่าตอนนั้นแบบเฮ้ย
ค่ะ ชอบมาก
ใช่เหรอวะ <laughs> ใช่เหรอวะแล้วแบบตื่นมาแบบเสียดายแบบเอ้ยมันไม่มีปุ่ม record หรอวะ เอออะไรประมาณเนี้ย
นึกถึงเพลงพุ่มพวงเลย แม่เสียดายจัง
เออแม่เสียดายจังบอกว่าการฝันว่ามีอะไรคนดังเนี่ยเป็นฝันที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆเวลาเรารู้สึกคลั่งไคล้ใครมากๆแต่จริงอันจริงอันนี้อันที่เทียบเคียงนะผมก็ไม่รู้สึกว่า ผมไม่ได้คลั่งไคล้อะไรขนาดนั้นนะแต่ผมรู้สึกว่าเออก็ก็ดูน่ารักดีอะไรประมาณอย่างนั้น
อา อาถึงเอาขั้นเก็บไปฝัน
แต่มันอาจจะมันอาจจะฝังใจไปตอนไหนก็ไม่รู้เนาะ
อา
เอ่อเนื่องจากชื่นชอบเขานะครับชื่นชอบบุคลิกสไตล์การแต่งตัวการพูดจาทัศนคติต่างๆอีกในหนึ่งก็คืออาจจะปลื้มเขามากๆจนกระทั่ง
อืม เก็บไปฝัน
เออเก็บไปฝันประมาณนั้น แต่จริงๆผมไม่ได้ขนาดนั้นนะอันนี้อันนี้พูดจริงคนที่ผมขนาดเรื่องอะไรเอาไป คลั่งไคล้มากๆผมไม่เคยเอามาฝันนะ
อืม
แปลกดีเหมือนกัน อันที่เจ็ดเนี่ยบอกว่าฝันว่ามีอะไรกันหลายๆคน แม่ ไม่ใช่มาเดี่ยว
อา มาเป็น
เรียก
group
เรียกว่าเป็นหมู่
มาทั้งวง
เป็นหมู่คณะ
มาทั้งวง
เราจะไม่เหงาไม่โดดเดี่ยวอีกแล้วต่ออีกต่อไป บอกว่าถ้าลักษณะความฝันเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับเป็น ในทางศัพท์แล้วกันนะใช้คำว่า swinging เนี่ยนะ ก็จิตวิทยาบอกว่าหมายถึงภาวะของคนที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์
อ๋อ
เป็นอย่างนั้นไป
ค่ะ มิน่า ไม่ค่อยได้ฝันแบบนี้
โอ้ create ไม่ออกเลยว่ายังไงบอกว่าต้องการมองหาสิ่งแปลกใหม่
อา
อยากออกไปเจอสังคมข้างนอกนะครับประมาณว่าคุณอาจจะกำลังเหงาหมดไฟหรือแบบอยากอยากได้อะไรที่มันตื่นเต้น
อา อ๋อโอเค อา
ให้กับตัวเองนี่ก็เป็นอาจจะเป็นการสะท้อน
อา
อะไรบางอย่าง
อีกอาใช่
นะครับ อันที่แปดบอกว่าฝันว่าอยากมีเซ็กแบบเอ่อใช้คำว่าซาดิสแล้วกันเชิงเชิงแบบ หนักหน่วงรุนแรง
อา
มีการเจ็บปวดทรมานโซ่แส้กุญแจมือ
อัน อันนี้คิดว่าอ่านนิยาย Fifty Shades เยอะไป เลยเอาไปฝัน
เออเจอเฆี่ยนเจอตี
อา
ว่ากันไปบอกว่านี่ไม่ว่าจะเป็นคุณจะถูกกระทำหรือว่าจะเป็นผู้กระทำก็ตามนะจิตวิทยาบอกว่าคุณกำลังกดดันตัวเองด้วยเรื่องบางอย่างหรือพยายามใช้ชีวิตแบบเคร่งครัดจนเกินไป
อา อ๋อ
หรือพยายามจะควบคุมใครบางคนจนเกินพอดี
อืม
อยากให้เขาได้ดั่งใจจนแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่พอก็ยังไม่เป็นที่พอใจสักที
อืม
ก็เลยต้องมาระบายออกในความฝัน
ในความฝัน
โอ้ถึงขนาดว่า
อาไม่น่าเชื่อนะ
ทำให้เป็นทาสเนี่ยเหรอ
เออ
เป็นทาสฉันฟัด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 เงี้ยมันแบบบอก เก้าบอกว่าฝันว่ามีเพศสัมพันธ์แต่ว่าคุณทำได้ไม่ดีว้า
แย่จัง
ว้า
<laughs>
ตีกอล์ฟไม่ลงหลุมอ่ะ ปุ้งลงไปแล้วแบบอ้าว ฟาวเลยแล้วบอกว่าเซ็กในฝันนั้นจืดชืดเพราะว่าตัวคุณเองนั้นหมายความว่าคุณกำลังขาดความเชื่อมั่นนะครับหรือกำลังตกอยู่ในสภาวะที่ไร้อำนาจไร้การต่อรองเป็นตัวของตัวเองได้อย่างไม่เต็มที่หรือบางคนอาจจะกำลังกังวลกับปัญหาสุขภาพ
อา อืม อืม
ที่เผชิญอยู่จะทำให้เพศสัมพันธ์ไม่ปกตินะครับ ซึ่งถ้าเป็นเคสหลังเนี่ยก็อาจจะต้องไป หาคำหาที่ปรึกษา
ค่ะ
จริงๆมันทุกคนมันมีโอกาสที่จะเสื่อมเขาเรียกอะไร
เสื่อม
มิจะพูดคำว่าเสื่อมก็เอาว่ามีปัญหา เกี่ยวกับสมรรถนะทางเพศ
<chuckles>
ได้ทั้งนั้นแหละ
ถูก
เออก็แค่แบบว่าไป เปิดใจแล้วก็ไปรักษานะครับเท่านั้นเองก็จะได้ความเชื่อมั่นกลับมา
อืม
ข้อสิบบอกว่าฝันว่ามีเซ็กในที่สาธารณะอันแน่
อา Go Public
เป็นคนเป็นคนฟ้างฝาง นะถ้าบอกว่าเป็นคนที่ฝันแล้วมีเซ็กในที่โล่งแจ้งแบบโอ้โหสายตาประชาชนเห็นรอบข้างเอ่อเสี่ยงการถูกมองเห็นได้ง่ายๆเดี๋ยวบอกว่าจิตวิทยาว่าคุณกำลังขาดความรู้สึกมั่นใจในคนรัก
โอ
นะหรืออ้ยากป่าวประกาศ สถานะที่คุณกับเขาคบกันอยู่เออให้ให้ทุกคนได้รับรู้ก็เลยไปมีเซ็กกันกลางแจ้ง
มีอยู่ อา
อาจจะเป็นเรื่องการได้อะไรบางอย่างในในในความรู้สึกข้างในนะครับ
อา
ข้อสุดท้ายฝันว่ามีเซ็กในห้องน้ำ
อืม
แปลกไหม
ไม่ หมายถึงยังไง
หลุดมาแล้วหลุดมาครึ่งแล้ว
<laughs>
มันก็ไม่แปลกห้องน้ำไม่แปลก
ไม่ใช่ งง ถามเรื่องความฝันหรือว่าเรื่อง
ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ได้เออจริงๆมีสิบสองในครัวด้วยนะ <laughs> ห้องน้ำว่าถ้าในฝันว่าจะมีเซ็กเร่าร้อนขนาดไหนแต่ว่าเอ่อถ้ามันอยู่ในห้องน้ำเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะกำลังต้องการเคลียร์ความรู้สึกที่อัดอั้น หรือความรู้สึกในแง่ลบที่กำลังเกิดขึ้นกับคู่นอนของคุณให้หมดไปแล้วเรื่องสุดท้ายอ่ะเป็นห้องครัว
ฮะ
การมีเซ็กในห้องครัวบอกว่า
หิวแหละ
เออ <laughs> จริงๆอยากกินข้าวอะ
<laughs>
มีความตั้งใจในการปรุงอาหาร <laughs> มีสมาธิกับงานครัวจนเอามาอะไรเอามาฝัน นะครับบางคนกำลังเจอกับกับสิ่งที่เขาเรียกอะไรเก็บกดจากด้านการทำงานนะครับการเรียนที่กำลังเจออยู่บางคนกำลังเจอกับโปรเจกต์ยากๆนะก็อยากทำให้มันให้มันออกมาดีก็เลยไประบายความเครียดกับ
อืม
ความฝันเนี่ยสักของคือเวลาเราเข้าครัวเราใช้เราใช้สมาธิเราใช้ความตั้งใจในการอยู่ที่ครัว
อืม อืม
เออเพราะงั้นพอมีเซ็กในครัวเนี่ย มีดจะบาดตูดนะก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดแล้วกันเอาเป็นว่าไม่ต้องเชื่อ ฟังเพลินๆอ่ะแต่เป็นว่าอาจจะเป็นแนวทางแล้วกันว่าในการในการกลับมาย้อนดูตัวเราเองเนาะเวลาถ้าเกิดเราฝันลงไปแล้วเออมันมีอะไรในในใจหรือมันมีอะไรที่มัน
อ่ะ จริง ในใจหรือเปล่า ใช่
ตกค้างในสภาพความเป็นจริงหรือเปล่ามันอาจจะเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เราได้เข้าใจตัวเองหรือแบบเป็นโอกาสในการที่ได้คุยกับ
ตัวเอง
ตัวเองหรือว่าคู่รักของเราก็ได้
อ่า
นะครับก็ประมาณนี้
อ่ะแหมจบสิจบดี
นะ
นะ <laughs> มีสาระตอนจบ
ไม่น่าเชื่อ นะ
อ่ะหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการของเราสัปดาห์นี้นะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
วันนี้ฝันถึงใครดี
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ หรือทาง ไลน์ Official at อาร์ เอ็ม ยู ที ที Radio.